มาแล้วมาแล้วโอ้ยนะ โอ้มีฐานตะแกรงละ ลุงปานไปใส่นะ
ว่าระดับ
อ๋อไปหาระดับ นี่ก็คือตะแกรงนะครับวางพื้น โครงเสา โอ้พร้อมแล้ว เตรียมลงพื้นที่เต็มที่เป็นบ่
ครับ
นี่วัดตะแกรงมัดตะแกรงเพิ่มยังบ่พอ มื้อนี้เฮ็ดหยังครับหัวหน้า
ขุดขี้ดิน
ขุดขี้ดินเป็นจิล้อบ่เจ้า
เห็นจีล้อแล้ว
อืม กำลังสานตะแกรงนะครับนะส่วนเสาโครงเสาก็ พร้อม เสาโครงเสาพร้อมคนพร้อม อืม นี่ นี่นี่นี่ กงซุนละอยู่ห้างค่อยอย่าดื้อเด้อเดี๋ยวค่อยจะตามไปเด้อ
ครับผม
ดื้อเลยเดี๋ยว เจ้าเห็นบ่ป่านะมีแต่ป่าได้นะ เป็นใดๆก็ส่องลงแหน่แมงดมแมงดาอยู่ในน้ำนะ อืม โอ้เราได้เจ็ดแปดตัวเนาะแมงดาเนาะ
คืนนี่ว่า
คืนวานนี่มื้อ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 คืนนี่ได้สี่ตัวเราเอาย่างไปย่างมาซื้อ
มันเป็นประมาณว่า
หาเออมันพอได้หากินอยู่แถวนี้มันมีตลอดดอกแมงดา เดี๋ยวก็เอาโครงเสาไปแล้วเนาะ เหลือแต่ฐานมัน ฐานมันก็ สี่สิบสี่สิบเอ็ดคือกันแม่นบ่ เสาสี่สิบเอ็ดฐานก็สี่สิบเอ็ด นี่คือโครงงานนะครับโครงงาน โครงเสา เดี๋ยวมาดูช่างกระเบื้องกระเบื้อง ป้าดโถ เมื่อวานนี้ไอ้มันบอนี่ ช่างโอ้เร็ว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  สุดยอดเลย ฝั่งนี้ตากแดดอีกละ เครื่องมืออีกละ
ก็เดียวล่ะ
อืม
ไปฟังคุณแล้วบัดนี้ คุณ ได้ไปได้ไปคุณ
ได้ไปได้ไปโอ้นี่ครับ งานกระเบื้องวันนี้นะครับนะด้านหลังเกือบเสร็จ ในส่วนนี้ก็ปูเต็มแผ่นแล้วนะครับ ซึ่งก็ จะเป็นแนวระดับ เชื่อมต่อไปยังด้านหน้านะครับ จะเป็นส่วนด้านข้างแล้วก็ต่อไปยังด้านหน้านะครับจะใช้ระดับ จะไล่ระดับมาจากทางด้านหลังก่อน ก็จะมาช้างานจะมาช้าตรงเนี่ย ตรงโค้งนี่แหละครับ รายละเอียดตัด เยอะ นะครับเอ้าบุญหลง หลง หลง บุญหลง วันนี้บุญหลง ชิวๆเลย โอ้เนี่ย นี่ร่องรอยของเด็กๆนะครับนี่ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้านะครับ มาอัปเดตงานนะครับ หลังจากที่ช่างเข้ามาเมื่อวานนะครับ โอ้ได้งานไปเยอะ ผลงานก็ ผมว่าสุดยอดเลยนะครับ ก็จะแบ่งงานเป็นส่วนๆนะครับ คนผสมก็ผสม คนปูก็ปู คน ตัดส่วนที่เหลือก็ตัด นะครับ
แผ่นน้อยๆแผ่นตัดเลย ตัดปูนขาดลงมาตัว เอาแผ่นไปว่างไว้คุณเลยตัด
ตรงที่เป็นท่อก็ ช่างก็ จะเว้นไว้นะครับหนึ่งแผ่น เพราะรายละเอียดการตัดมันต้องใช้ฝีมือ ต้องค่อยๆตัด
ผมว่านตลอด ผู้เดียวสองคนเยอะ
มื้อนี้ก็แล้วเลยเนาะครับเนาะด้านหลังเนาะ
ครับ มื้อนี้ก็สิวนไปพุ่นนะครับ
วนออกไปทางข้างพุ่นบ่
ครับ
อ๋อครับ ก็มาอัปเดตนะครับหน้างาน ช่วงเช้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ อ๋อตัดเศษมันบ่ครับ อืม นี่ครับวิธีการตัดเศษของช่างนะครับ สวัสดีครับ ฮะโชว์ฝีมือการตัดมึงนู้ <laughs>
มา ไปเลยไป
แข็งบ่
แข็ง
จะไปเจียบ่ กระเบื้องค่อนข้างที่จะหนานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ